โอ้ย โอ้ this one for I go to food, go to work.
No!
No.
At me!
No.
At me!
No, give me. นี่ได้กระเป๋า
At mine! Me!
ได้กระเป๋าไปใส่ข้าวห่อไปทำงานแล้วนะคะ นี่ very nice.
Yeah, and falls down to nothing.
Yeah.
Falls right down.
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศงานปาร์ตี้นะคะ นี่คืออาหารนะคะ อาหารเบาๆก่อนรับประทานอาหารหนักนะคะ แล้วก็มีขาหมู ขาหมูอบน้ำผึ้งขนาดใหญ่นะคะ บ้านของลูกสะใภ้ลุงเป็นคนจัด แล้วก็อาหารต่างๆที่แม่ของลูกสะใภ้เป็นคนจัดนะคะ เขาก็จัดเตรียมตั้งเอาไว้ ส่วนอ้อก็แค่นำผลไม้ไปร่วมงานนะคะ ก่อนจะกินกันเราก็มาเปิดแกะของขวัญกันนะคะ ว่าแต่ละคนมอบอะไรให้กันบ้าง หลังจากนั้นก็เป็นการ
Already.
เริ่มสตาร์ทการกินเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ละคนก็จะเอาจานนะคะไปตักใส่เป็นของตัวเองนะคะ เดินเดินนำจานแล้วก็ไปเอามาเองนะคะ นี่น้องแอมมาลี่นะคะ คนที่อ้อเคยเลี้ยงตอนอายุ 4 เดือน ตอนนี้โตแล้วนะคะ นี่อาหารนะคะ หั่นทั้งไก่ทั้งหมูทั้งเป็ดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยในปาร์ตี้ นี่น้องแคทเลน พี่สาวของแอมมาลี่นะคะ สองคนนี้อ้อเลี้ยงตั้งแต่ยังแบเบาะเลยค่ะนะคะ นี่อ้อก็นั่งร่วมโต๊ะกับลูกสาว ลูกเขยของลุงนะคะ แล้วก็มีการกล่าวการขอบคุณในการสังสรรค์งานปาร์ตี้นี้นะคะ ที่มาร่วมรับประทานอาหารกัน เมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ พวกผู้ชายก็จะออกไปเอ็กซ์ไซส์นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้อาหารย่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาทานของหวานกันนะคะ นี่เป็นบริเวณบ้านของลูกชายของลุงนะคะ ลานกว้างมาก นี่ก็เป็นหลานสาวกำลังเข้าสู่วัยรุ่น หลานชายนะคะ ลูกพี่ลูกน้องเขานั่นแหละนะคะ เสร็จแล้วก็เรียกผู้ชายมา ใส่เสื้อดำนั่นคือลูกชายของลุงนะคะ ที่มีเครานั่นก็คือลูกเขย จริงๆแล้วยังหนุ่มยังแน่นนะคะ นี่ถึงเวลาทานขนมหวาน เค้กนี่เป็นฝีมือของลูกสาวของลุงค่ะนะคะ เขาเป็นคนจัดเตรียมเค้กมา เขาเป็นคนที่ทำเค้กได้เยี่ยมมากนะคะอ้อได้ชิมฝีมือบ่อยๆเลยทีเดียว นี่นะคะ
See the little cakes in front of Emily? She decorated them.
กินกันแบบอิ่มมากเลยนะคะ นี่ก็มีเพิ่มอีกนะคะแอมมารี่อยู่หน้าเค้กเลยนะคะ <laughs> แอมมารี่ยิ้มหวานนะคะ
Do you like those cupcakes, Louise?
ชอบนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นของขวัญจากลูกๆของลุงเดวิดที่มอบให้อ้อกับลุงเดวิดนะคะ นี่นะคะ Dad and อ้อ แล้วก็นี่ก็นะคะ Poppy and อ้อนะคะ ของ Merry Christmas นะคะ นี่ เดี๋ยวมาแกะดูนะคะ นี่เป็นลูกคนโตนะคะ ก็ซื้อ gift set ที่เป็นมีทั้ง tea นะคะ น้ำชาแล้วก็พวกขนมต่างๆ ส่วนอีก2คนก็จะใส่กล่องมาให้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่ก็เป็นของขวัญนะคะ ของขวัญจากลูกๆของลุงเดวิดนะคะ เอาให้อ้อกับลุงเดวิดน่ารักมากเลยนะคะ ลูกๆไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ละคนก็มีครอบครัวกันไปแล้วนะคะ อ้อมาอยู่ที่นี่กับลุงเดวิดก็5 ปีแล้ว ชนะใจนะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องของการที่เราสามารถชนะใจเขาให้เราได้อยู่ในครอบครัวนะคะ แต่ละคนก็อายุไล่เลี่ยกับอ้อเลย 40 up นะคะ 40 up คนพี่ก็ 46 47 คนกลางก็อายุเท่าอ้อคือ 45 ส่วนคนน้องสุดก็อายุ 40 41 นะคะ แต่ละปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่2คนนะคะ คือคนกลางกับคนเล็กจะรักอ้อนะคะ เพราะว่าอ้อเข้ากับลูกๆเขาได้ แล้วก็แบบว่ามีเวลาเคยเลี้ยงดูลูกๆของเขานะคะ ตอนที่ว่ามาใหม่ๆเนี่ยเขาก็เลยแบบว่ารักเราในที่เป็นแบบที่เราเป็นนะคะ ก็เลยสนิทสนมกัน ส่วนคนโตนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้เจออ้อ แล้วก็อ้อก็ไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ ก็มอบ gift set นะคะ ของขวัญนะคะ นี่ก็คือยื่นให้กับมือเลยนะคะ บอกว่าให้พ่อแล้วก็ให้อ้อนะคะ แล้วก็มีการกอดกันตามธรรมเนียมนะคะ Merry Christmas นะคะ เป็นครั้งแรกที่อ้อมาอยู่ที่นี่ในรอบ 5 ปีนะคะ จะมาแกะดูนะคะ อันนี้คือคนเล็กนะคะ คนเล็กตั้งแต่ที่เขามีลูกนะคะ ลูกเขาตอนนั้นอายุ4 เดือนนะคะอ้อก็มาอยู่ที่นี่พอดีก็ได้ดูแลน้องนะคะ ดูแลน้อง ชื่อน้องแอมมารี่กับเคทเลนนะคะสองคนเนี่ยจะติดอ้อมากนะคะ เวลาโทรศัพท์เนี่ยก็จะเรียกแต่ชื่ออ้อให้คุยด้วยนะคะนี่ไปเจอกันก็กอดกันตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงอ้อนะคะ ในช่วงก่อนโควิดนะคะ ช่วงที่ว่าโควิดน่ะ เป็นปีเลยนะคะ ระยะยาวเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลย พอเจอกันแล้วก็แบบว่าวิ่งเข้ากอดกันทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือคนกลางนะคะ เป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิงสองคนนี่คือคนกลางให้มานะคะ ก็อบอุ่นดีนะคะ ครอบครัว เดี๋ยวจะมาแกะดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไร ส่วนหลานๆอ้อก็ใส่ซอง <laughs> เขาโตขึ้นทุกวันนะคะ เราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ แต่ละปีก็ซื้อของขวัญให้เด็กๆเหมือนกัน แต่ว่า ปีนี้ไม่ได้ซื้ออะไรให้นอกจากใส่เงินให้นะคะ <laughs> ให้ไปซื้อเอาเอง
Knife.
Yes, please. Oh, already. Already. <laughs> Thank you. ลุงจะเอามีดมาให้นะคะ ผู้หวังดี นี่ค่ะ ได้เป็นเทียนหอม หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลยนะคะ เป็นเทียนนะคะ เป็นเทียนนะคะนี่ เป็นเทียนใหญ่มาก
You can open that and unpack it.
ใหญ่มากเลยนะคะ
Darling, you can open that and unpack it.
โอเค ลุงบอกว่าเดี๋ยวให้แกะที่อันใหญ่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันว่าให้อะไรมาเอ่ยนะคะ ลูกๆบอกว่าให้ Dad กับให้อ้อนะคะ บอกว่า Dear Dad Poppy ก็คือว่าลูกเรียกคุณตานะคะ แล้วก็อ้อ We hope you have a fantastic Christmas นะคะ Wishing you both all the best for a great new year. We have missed you. Lots of love นะคะ โจจานโอบี้โอบี้นี่คือหมานะคะ หมาที่เคยเลี้ยงมาก่อน คือเวลาลูกๆไปไหนเนี่ย ลูกแกไปไหนเนี่ยก็จะฝากก็เลี้ยงชื่อโอบี้นะคะ โอบี้แล้วก็น้องแคทเลนน้องแอมมาลี่แล้วก็ XXX XXX ที่นี่เนี่ยนะคะ แปลว่ารักรักรักนะคะ นี่นะคะ เป็นการ์ดน้อยนะคะที่ส่งมาให้ จะแกะดูนะคะว่าข้างใน กระดาษเราไม่เอาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกะดูเลย <laughs> แอนนี่ค่ะ เป็นรูปสองสาวน้อยนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมาก นี่คือแอมมาลี่ นี่คือแคทเลนนะคะ ตอนอ้อมาเนี่ยคนนี้แค่4 เดือนนะคะ4 เดือน ตอนนี้จะ5 ขวบแล้วนะคะ เลี้ยงมาเองกับมือเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปนะคะ ไปถ่ายกับซันตาคลอสนะคะ สาวน้อยน่ารักมากเลยนะคะ นี
You would have cried.
่ not cry นะคะ นี่คน นี้นะคะ
You would have.
คนนี้นะคะวิ่งมากอดตลอดเลยนะคะแอมมาลี่นะคะ คนนี้น้องแคทเลนนะคะ สาวน้อยน่ารักมากเลยนะคะ นี่คือครอบครัวอบอุ่นนะคะที่มอบให้อ้อนะคะ นี่ อันนี้เป็นของลูกสาวคนหัวปีนะคะลุงบอกว่าให้แกะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ นอกจากว่าเป็นของกินซะส่วนใหญ่เนาะหนึ่งสองนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10นะคะ มี10กล่อง แล้วก็มันก็จะมีเป็นกระเป๋าให้เรา
That's it.
<laughs> เย่ this one bag
Oh, bag.
เป็นกระเป๋านะคะ
Okay.
เป็นกระเป๋าที่สำหรับใส่ของไปปิกนิกก็ได้นะคะ ใส่เข้าห่อ โอ้ย โอ้ this one for I go to food, go to work.
No!
No.
At me!
No.
At me!
No, give me. นี
<laughs> At mine!
่ได้กระเป๋า
At me!
ได้กระเป๋าไปใส่เข้าห่อไปทำงานแล้วนะคะ นี่ very nice.
Yeah, and falls down to nothing.
Yeah.
Falls right down.
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย